สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมสอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ครับวิดีโอนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการนะครับแต่งภาพนะครับในโปรแกรมในแอปพลิเคชัน Canva หรือเว็บไซต์ Canva นะครับได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะมาสอนวิธีการแต่งนะครับเอานำสินค้าไปขายใน Shopee กับ Lazada นะครับให้แบบเป็นมือโปรนะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างที่ผมแต่งไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนแป๊บหนึ่งนี่ครับ อันนี้คือสินค้านะครับ ที่เป็นสินค้าธรรมดานะไม่มีอะไรการแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ แค่ไดคัตเป็นพื้นหลังมาแค่นั้น แล้วถ้าเอาไปขายใน Lazada หรือ Shopee เอาไปวางขายมันก็จะมองไม่สะดุดตาหรือมองไม่ดึงดูดสายตาของลูกค้าถูกไหมครับ คราวนี้นะครับวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาแต่งแบบนี้ครับ นี่ครับ ใน Shopee ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูมีออร่ามากขึ้นไหมครับ แบบดึงดูดสายตาลูกค้าแน่นอนนะครับ อันนี้ก็คือ Lazada ครับ เป็นไงครับ ดูดีขึ้นไหมครับ เนี่ยครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาแต่งแบบนี้นะครับ แล้วผมบอกก่อนนะครับ ถ้าเรามีเครื่องมือในการแต่งรูปนะครับ รับรองว่า เราแต่งรูปไม่แพ้กับมือโปรที่เขารับจ้างแน่นอนนะครับ แล้วผมมีเครื่องมือตรงนี้ให้นะครับแต่เดี๋ยวค่อยมาบอกกันท้ายคลิปวิดีโอนะครับผมว่าเครื่องมือตรงนี้คืออะไร เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการแต่งในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Canva ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมปิดลงไปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้เรามาที่โปรแกรม Canva ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาสมัครใช้งานนะครับ แล้วให้เลือกครับว่าจะสมัครใช้งานด้วยอะไรนะครับ สมัครด้วย Google นะครับ หรือ Gmail สมัครด้วยใช้ Facebook หรือสมัครด้วย Gmail ที่เราไม่ได้ซิงก์กับ Google นะครับ ก็สามารถใช้ได้ โอเคครับ ในที่นี้ผมขอเข้าสู่ระบบด้วยFacebook นะครับผมง่ายดีนะครับ ผมใช้ Facebook ในการสมัครพอเข้ามาหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ คุณผู้ชมจะเห็นเครื่องมือเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราจะมาแต่งรูปสินค้านะครับ ให้เรามาที่ Custom Size ครับ ให้เรากำหนดเอง ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ การจะทำรูปโปรโมทสินค้าใน Lazada กับ Shopee ผมแนะนำให้เป็น 1,000 คูณ 1,000 ครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงหน่วยก็เป็นพิกเซลถูกแล้วครับ กด Create New ครับ นี่ครับ มาแล้ว สังเกตนะครับ นี่คือไซส์นะครับ 1,000 คูณ 1,000 ตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมไปเอารูปสินค้ามาใส่ก่อนนะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมขอจะต้องเอาเป็นรูปอัปโหลดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเอารูปมาใส่นะครับ เราก็กด upload media นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็ไปเอารูปที่อยู่ในเครื่องมาใส่นะครับ แต่ในที่นี้ผมได้อัปโหลดรูปมาแล้ว นี่ครับ นี่คือรูปนี้ ก่อนจะแต่งนะครับ ต้องเอารูปสินค้ามาวางก่อนเสมอนะครับ ห้ามเอารูปอื่นมาใส่นะครับ พอเอารูปสินค้ามาวางไว้เสร็จแล้วตรงนี้ใช่ไหมครับ คราวนี้ ผมมีกรอบอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญมากครับ เป็นเครื่องมือในการใช้งานนะครับ แค่ลากวางแค่นั้นครับ โดยที่เราไม่ต้องมีความสามารถทางด้านกราฟิกอะไรเลยนะครับ ก็สามารถแต่งได้ ในที่นี้เดี๋ยวผมขอทำเป็นช็อป เป็น Lazada ก่อนละกันนะ นี่ครับ นี่คือกรอบ Lazada นะครับ แล้วคราวนี้ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เอามาวางตรงมุมนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นเลยครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ มองดูมีออร่าขึ้นไหมครับ มองหน้ามองขึ้นถูกไหมครับ คราวนี้ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ เลื่อนลงมา ก็หาตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็มาวาง เป็นสินค้าแนะนำนะครับ ของทางร้าน หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ราคาถูกไหมครับ ให้มาที่ Text ครับ แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาเลือกดูครับ ว่าเราจะเอาเป็นฟอนต์แบบไหนนะครับ ที่คุณผู้ชมชอบนะครับ ลองเลือกดูได้เลยครับ มีฟอนต์ให้เราเลือกเยอะแยะเลย ในของ Canva นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวผมเอาตรงนี้ละกัน ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ใส่เลข ราคาไปครับ 199ตรงนี้สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ จับวางไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วตรงหน่วยเป็นบาทก็ให้คุณผู้ชมไปเลือกฟอนต์ที่คุณผู้ชมชอบนะครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ฟอนต์แบบนี้ก็ได้ เอาให้มันแบบมีแสงหน่อยเนาะ นี่ครับ ง่ายไหมครับ เอาไว้ข้างล่างก็ได้หรือไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ไอเดียในการแต่ง ส่วนรูปสีนะครับ สีฟอนต์ก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับ ให้เราเลือกได้เลย ว่าเราต้องการสีแบบไหน เนี่ยครับ เพียงแค่นี้เองครับผม เรียบร้อย ขอลงมาด้านล่างหน่อย นะครับ ดูครับ ดูสินค้าแล้วเหมือนมีความน่าดึงดูดนะครับ ดึงดูดสายตาของลูกค้ามากขึ้นนะครับ แก้วเซตนี้นะครับ ในราคา 199 บาทนะครับ เพียงแค่นี้เองครับ หลังจาก ที่ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่งรูปเรียบร้อยแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะแต่งสินค้าเพิ่มนะครับ ให้มา add page ได้เลยตรงนี้ เนี่ยครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณผู้ชมจะแต่งรูปนะครับ ก็ ไปเอารูปมาครับ upload media นะครับ แล้วก็ไปเอารูปมาตรงนี้นะครับ ในที่นี้ผมขอเป็นรูปเดิมนะครับผม นี่ต้องเอารูปมาก่อนเสมอนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องเอารูปสินค้าเข้ามาก่อนเสมอ พอได้รูปสินค้าแล้วคราวนี้ก็ไปหากรอบครับ ก็ ผมเอา Shopee นะครับ อันนี้นี่คือกรอบ Shopee ให้คุณผู้ชมเอากรอบมาเลื่อนมาอยู่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา cursor เมาส์มาอยู่ด้านบนซ้ายมือลากขึ้นเลยครับ แบบนี้นะครับ มันจะพอดีครับกับสินค้าของเรานะครับ เนี่ยครับผม พอเราได้สินค้าเข้ามาอยู่ใน Lazada Shopee แล้วใช่ไหมครับ คราวนี้ ให้คุณผู้ชมนะครับ ปรับขนาดให้พอเหมาะนะครับ ให้อยู่ในกรอบนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมจะใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับ เช่น เดี๋ยวผมขอเป็น โอนส่งฟรีแล้วกันนะครับ นี่ครับ เอามาใส่เพื่อมีลูกเล่นเยอะเนาะ นี่ครับ โอนเงินส่งฟรีนะครับ ตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้เลย แล้วส่วน ราคานะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ไปหาฟอนต์นะครับ ที่คุณผู้ชมชอบนะครับ มาใส่ได้เลย มันเป็นฟอนต์ที่ มีให้เราอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ คุณผู้ชมสามารถเลือกมาใส่ได้แบบง่ายๆเลยนะครับ อ่ะ นี่คือฟอนต์นะครับ เดี๋ยวผมขอ 199 เหมือนเดิมครับ สีก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตรงนี้ ก็หาสีที่มันโอเคครับ ที่เหมาะกับ ที่ว่าเราโอเคนะครับ แล้วลูกค้าดูง่ายนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฟอนต์ดีกว่า อันนี้คือทำสดๆให้ดูเลยนะครับ ที่แต่ง ถ้าคุณผู้ชมจะ กดอะไรพลาดนะครับ ให้กด Ctrl Z นะครับ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาฟอนต์ก่อนเนาะ อ่ะเอาวันนี้ละกัน มาละ ใส่ราคาเข้าไปเลยครับ เนี่ยครับผม เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือวิธีการแต่งรูปนะครับผม ให้มี เป็นมือโปรมากขึ้นนะครับผม จากรูปธรรมดาธรรมดานะครับ มาใส่นะครับ แค่นี้เองครับทำแล้วมันมองแบบว่ามีความน่าเชื่อถือในการซื้อสินค้าใน Lazada หรือ Shopee นะครับ ก็คุณผู้ชมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ไอ้กรอบพวกนี้นะครับ หรือเครื่องมือพวกนี้นะครับ ผมมีให้คุณผู้ชมนะครับ แต่ ราคานะครับที่ผมจะเอามาให้คุณผู้ชมสั่งซื้อนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปจ้างคนอื่นเลยนะ ผมบอกเลยว่า สิ่งที่ผมบอกเนี่ยมันคือโปรโมชั่นเลยนะครับ ราคาที่ผมจะให้นี่คือ 199 บาทนะครับสำหรับกรอบรูปแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ เป็นเครื่องมือสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มัน ครบเครื่องเลยครับ เราจะเอาอะไรมาใส่ก็แค่ลากวางลากวาง เราก็จะได้สินค้าแบบมือโปรที่เขาทำขายกันแล้วนะครับ เราไม่ต้องมีพื้นฐานทางด้านกราฟิกสักอย่างเลยครับ เราแค่มาใช้โปรแกรม Canva นะครับ เว็บไซต์ Canva แล้วก็มาลากวางใส่ได้เลย แล้วผมบอกก่อนนะครับ ถ้าซื้อผมไปแล้ว1รอบนะครับ ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับผม ตลอดอายุเลย ไม่มีการ หมดอายุนะครับ ไฟล์ต่างๆ สามารถใช้ได้ตลอดนะครับ เนี่ยครับ มีให้เลือกเต็มเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ทักมา inbox ได้ที่เพจนะครับ สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับ มาแล้วก็บอกทักมาบอกด้วยนะครับ มาจาก YouTube นะครับ ในราคา 199 บาท นะครับ พอทักมาเสร็จนะครับ ผมได้รู้อ๋อมาจาก YouTube ผมจะได้คิดเป็นโปรให้นะครับ ปกตินะครับ ราคาที่ผมจะขายนะครับ ขายผ่านเฟซผ่านอะไรต่างๆนะครับ คือมา ราคาอยู่ที่ 999 บาท แต่ราคานั้นผมไม่ขายนะครับ ช่วงนี้ถ้ามาจาก YouTube ผมขายให้ 199 บาทนะครับ แต่ต้องแจ้งมันด้วยนะครับ บอกว่ามาทาง YouTube นะครับ มาทางเพจ บอกว่าสนใจนะครับ ซื้อกรอบ นะครับ ในการแต่งรูป Shopee Lazada นะครับ เดี๋ยวผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ โอเคนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นเครื่องมือง่าย ๆนะครับผม ถ้าคุณผู้ชม ชอบนะครับ คิดว่ามีประโยชน์ก็ มาสั่งซื้อได้เลยนะครับ แต่ส่วนวิธีใช้นะครับ ก็อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นี่คือวิธีการใช้โปรแกรม Canva แบบเบื้องต้นนะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมลืมบอกไปนี้ว่าต้องกดดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดกันก่อนนะครับ หลังจากที่ทำไฟล์อะไรเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ดาวน์โหลดด้านบน แล้วก็ ตรงนี้เราเลื่อนไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถปรับได้เพราะเราใช้ ฟรีนะครับ เราไม่ได้ใช้โปร ให้เรากดดาวน์โหลดเลยครับ นี่ครับกำลังโหลด เขาจะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ให้เรากดออกนะครับกากบาทออก แล้วจะขึ้นมา 199 เนี่ยครับ นี่คือชื่อไฟล์เราให้เราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวา extract file นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป นี่ครับผม เราก็จะได้รูปมาแบบสวยๆเลยนะครับ แบบมีออร่าเลยครับ ผมรับรองว่าลูกค้าเข้ามาทักแน่นอนนะครับ ถ้าเขาเห็นรูปภาพนะครับ ให้เรา ที่เราลงไปใน Lazada กับ Shopee ผมเชื่อเลยว่าถ้าเราเอารูป เปล่าๆไปลงอ่ะผมว่า <laughs> คนก็ไม่ค่อยเชื่อถือแน่นอนนะครับ ในการซื้อขายของนะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ คลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคุณผู้ชมอยากสั่งซื้อ นะครับกรอบนะครับ หรือสติกเกอร์ในการแต่งรูปนะครับ ผมก็ทักมาทาง inbox ได้เลย แล้วบอกมาทาง YouTube นะครับ ผมจะลดเหลือ 199 บาทให้นะครับ จากปกติ 999 บาทนะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ